วันนี้มาถ่ายแถวเกียวโตเจ้า นี่วัดแดงนะเจ้า วัดแดง ใจกลางเมืองหลวงอยู่ที่หน้าวัดแดง วันนี้มาเจ๊าหน่อยเนาะ <laughs> วัดแดง วัดแดง มันใก้สิ้นปี๋ใหม่เนาะ คนแอ่วเยอะๆ มาถ่ายแบบนี้ก็บ่ได้หันนะเจ้า มันก็ต้องมีคนติดเป๋นธรรมดาเนาะ เปิ้นมาแอ่ว วัดนี่เป๋นวัดท่องเที่ยวอะเจ้า เป๋นวัดท่องเที่ยว เนี่ยมาผ่อตังบนฮะเจ้า มันมืดฝนเนี่ย มันมืดฝน มืดฝน นี่ก่ะ ขนาดมืดฝนเปิ้นก็ยังแอ่วกั๋นอยู่เนาะ สองข้างเจ้า ทางเดินเปิ้นจะล้อมเขตหื้อคนเดินเนาะ ถ้าบ่มาถ่ายแบบนี้ก็บ่ได้หันเนาะ มันก็ต้องมีคนติดเป๋นธรรมดา <laughs> ว่านี่เงินอีไปน่ะ คนเยอะ คนเยอะมากๆ โอ้ ถ้าป้าดามาแอ่วเดินบ่ไหวแล้วนี่ <coughs> คนเยอะ สู้คนหนุ่มบ่ได้ละเจ้าต๋อนนี้ แต่จะมีก็คนหนุ่มนะเนี่ย 40 50 60 70 ยังมีเลยเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยอดหนาว เปิ้นก่ำลังเริ่มเปิดไฟกั๋นเนาะ เปิ้นก่ำลังมาเริ่มเปิดไฟกั๋นเจ้า ให้อีไหนอยากนั่งให้ได้
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
โอ้ รถบัส ต๋ามตังหลังรถบัสอะเมาะเอ๋ย <laughs> คนเยอะขนาดเลย โอ้ ม่วนนะเนาะ <laughs> โอ้ มาตี้ห้างใหญ่นี่มันซ้ำนี่ ว้า มาชม มาชมด้วยกั๋นค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวหายเมินแล้วเนาะ บ่ได้เอาลงนี่ก่อ <laughs> เอามาเถิงไดมารูแล้วเจ้า ป้ายเขียวๆ นี่เจ้า ไดมารู ไดมารู นั่นนิ่งปะ ไม่ได้มาเขาเลย ก็บอก เขาเลย ไดมารูก็บอก なんかスーパーあるわ。何いろいろ โอ้ คน กำเดียวป้าดาวก็ขอจบคลิปหน้านี่เนาะ ถ้ามันเสี้ยงสุดตี้เปิ้นติดไฟนี่ ป้าดาวก็ขอจบเนาะ เพราะมันจะยาวเกินไปเจ้า กำเดียวก็จะมีคลิปต่อเนาะ คอยชมกั๋นแล้วกั๋น <coughs> ถ้ามันจะยาวเกินไปอะเจ้า คนเยอะ อากาศเย็น เวลาเดินแอ่วมันสบายดี เวลาเดินแอ่วมันบ่ใจ้หนาวนะเจ้า ใส่โค้ทกั๋นเหีย อย่างน้อยก็ใส่เสื้อสามตั๋ว <laughs> ป้าดาวใส่แมสแต่เจ้า เสียงอุ้มอ่ำ อุ้มอ่ำ เห็นแบบนี้นะ ถ้าบ่มาถ่ายนะ ป้าดาวก็บ่จะหันนะเจ้าเนี่ย ถ้านั่งแท็กซี่มาก็ประมาณ 600-700 600-700 บาทนะ <laughs> คิดเป๋นเงินไทยนะ เนี่ยเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวก็ขอจบคลิปตั้งนี้อะเนาะ เพราะว่าอัน มันหมดแล้วเจ้า หมดตี้แสงไฟเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ แล้วจะใดเดี๋ยวป้าดาวถ่ายหื้ออัน EP 2 เนาะ นี่เป๋น EP 1 ก็แล้วกั๋นเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กำเดี๋ยวป้าดาวจะพาไปชมอันทาวเวอร์เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ